สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ burn เตาอบนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นการเผาเตานะครับ ซึ่งเราจะทำงานแบบนี้ครั้งแรกนะครับ เวลาที่เราได้เตาอบมาใหม่ๆ ซื้อเตาอบมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการ burn เตาอบก่อน นะครับ เพื่อ ไล่สารกันความชื้นที่เขาเคลือบ Heater มาจากโรงงานเนี่ยให้ออกไปนะครับ พอเราทำกระบวนการนี้ครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครั้งต่อๆไปเราก็สามารถใส่อาหาร แล้วก็ทำอาหารได้อย่างปลอดภัยนะครับ วิธีการ burn เตาอบนะครับก็ง่ายๆนะครับ อย่างแรก เลือก Function สูงสุดของเตาอบนั้นๆที่มีนะครับ อย่างตัวนี้ก็มีไฟบนไฟล่างนะครับ แล้วก็มีพัดลมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ผมเลือกตัวนี้เลยนะครับ ไฟบนไฟล่างพัดลมนะครับ มันจะได้กระจายความร้อนได้ไวๆ ถ้าตัวไหนไม่มีพัดลมก็ใช้ไฟบนไฟล่างธรรมดาก็ได้นะครับ Function เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราเลือกอุณหภูมิสูงสุด ที่เตาอบนั้นๆทำได้นะครับ อย่างตัวเนี้ย Function เนี้ยเขาได้ถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมก็เลือกที่ สองร้อยห้าสิบ องศา ได้ Function ได้เวลาเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็คือเวลานะครับ เราจะทำการ burn ขั้นตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ลูกค้าสามารถ ตั้งเวลา burn นะครับเดี๋ยวนะครับผมลืมยืนยัน ตัวนี้ผมตั้งไว้ สี่สิบ นะครับ เรียบร้อย นะครับ ลูกค้าสามารถเลือก สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาที หรือเป็น หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ สี่สิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เราก็ burn เตาอบครั้งแรกได้แล้วนะครับ ครั้งต่อไปเราก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับ ผมแนะนำว่าการ burn เตาอบเนี่ย ถ้าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้ นานๆใช้ที ครึ่งปีใช้ที หนึ่งปีใช้ทีเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะ burn เตาอบอย่างเงี้ย สักเดือนละครั้งหรือสองครั้งนะครับ หรือสองเดือนครั้งอะไรก็ยังดี นะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้นานๆ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ใช้งานนานๆเนี่ย Heater เนี่ยมันก็จะชื้น พอ Heater ชื้นปุ๊บไฟมันจะลงดินได้ง่ายขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าบ้านใครติดเบรกเกอร์แบบว่าการ Earth Leak นะครับ หรือการไฟรั่วเนี่ย หรือมี Safety Cut เนี่ย นานๆเปิดใช้เตาอบทีนึงเนี่ย ไฟอาจจะทิปได้นะครับ เนื่องจากว่า Heater มันชื้นนะครับ ก็แนะนำให้ ทำการ burn แบบนี้บ่อยๆ ส่วนใครที่ ใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อันนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ ทำครั้งเดียวพอนะครับ ก็ขอจบ การแนะนำนะครับ การ burn เตาอบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลูกค้าสามารถนำไปใช้ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ขอบคุณครับ